รอบ 2 ครับ Honda Civic ES หรือ Dimension ครับ 1.7 นะครับ เกียร์ธรรมดา รอบแรกใส่ GULF Formula G 5W30 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาลองของกับ Omega 909 นะครับ ดูสิครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยววิ่งเลื่อนดี
ลื่นกว่าเดิมเลยนะครับ ลองดูท่อ JS ข้างหน้าครับ มันแทบจะหายไปในกันชนเลย
นี่มันดังอะ ต่อเลย
น่าจะดังอยู่ครับ
แล้วของเจ๊น้องทำที่ยาวๆมัน
เสียงจะทุ้มกว่า ครับ เสียงทุ้มกว่านี้ อันนี้มันท่อแฟชั่นเนี่ยครับ
อายุนักเดียวต้องเบาๆแต่ก่อนใส่อันเนาะไฮเปอร์เนาะผมพี่อย่าดังใหญ่
ดังจริงๆ ธรรมดาครับคนเฮามอเตอร์เฮาก็ สลับกันใจเนาะรถมีสองกัน แต่ผมว่าใจรถยนต์พ่อก็ดีนะครับ
ไม่ค่อยได้ขี่เลยนะผมกล้ามาขี่วันนี้นะออกมาได้มาเครื่องกับมาขี่
อ้าว
แต่อยู่บ้านขี่รถเครื่องตลอดเลย ไม่เป็นไรน่าจะรถเครื่องขึ้นเอวบนดอยพอดี
มีกลุ่มครับเราไปคนเดียว
ไปคนเดียวครับ
โอ้โห
กลุ่มก็มีเขาจัวขึ้นไปเดือนหน้านะครับวันที่4
เออเนี่ยผมเนี่ยตีก็ไปนะ
ไปมอบเสื้อ
ออกทริปออกอย่างแกก็ไปนะ
คือโรงเรียนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผม
แล้วมันก็จะมีงานอยู่งานจุ้งงานกิ๊บงานอย่างเงี้ย ที่ไปอ่ะ
ครับ
แต่ผมก็ดูก่อน
จิ๊บอย่าครับจิ๊บ
เออกิ๊บ
ไอ้ใจใจ ใจ
ก็เลยดูกับใคร
เออไม่ใช่จิ๊บอุ้ย บอกว่าจิ๊บก็จิ๊บไปตัวเองใจครับ <laughs> โอเค โอ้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 
นั่นนะฮะเทมหลอกกดผมไป200บาท
โอ้ดีก้า
ต้องมาไปจูนกันนะ
นี่ผมว่าเนี้ยดึงประสิทธิภาพของรถครับมันคุ้มค่ากับกล่องที่เราใส่เลยครับ
ได้ยับเรามาเวยกันนะเนี่ยหมดเลย
หมายถึงว่าใส่โอเมก้าเนี่ยครับ
อืม
เหยียบหมายถึงว่าเหยียบตีนขึ้น
เงียบตีขึ้น แล้วเครื่องก็เงียบ
เงียบกว่าเดิม
เงียบ
ตะกี้ว่ากับว่าเงียบแล้วมั้งครับ เจอนี่เงียบเข้าไปแหม
เหลือใจแล้วก็ฮอนด้านะฮอนด้ายังแปลงเหลือนั่นกันนะ เหลือโมตูกันนะ เดี๋ยว
แพงกว่าเหรอครับ
นอกขายผมเปลี่ยน1,100อะพี่
อ๋อ
พร้อมกองอะ
เฮ้ย ราคาผมมันเป็นราคาโปร
ของนอกตั้งแต่900กว่าบาท
999
น่ะ
<laughs> มันเหมือนกัน ศูนย์มันมีค่าภาษีนะฮะค่าโฆษณา ค่าสถานที่ค่าพนักงานโอ้มันเยอะ ค่าการตลาดเขาแฮมเหรอ
อันนี้1,100ขายข้างนอกนะครับช่างฮอนด้าเอาออกมาขายนะครับ <laughs> พร้อมกองพร้อมแหวนไทยอย่างหมดเลยนะ
ครับ
1,100
ของผมก็มีที่ฮาน น้ำมันแท้นะฮะศูนย์
เออนะสีนะสีเขียวนะอันนะ
W แล้วก็กองแท้นะ
นะ
ผมขาย999เต้าโมตุน
1,100
<laughs> คิดว่าผมจะขายได้กว่า999เนี่ย
ก็ถ้าพี่มันราคามันเต้ากับโมตูนของมันใจฮอนด้า ไม่กันละ
แต่บางคนอาจจะชอบความเป็นศูนย์ไงฮะมันไม่ใช่อาจจะวัยรุ่นไงอาจจะเป็นคนทำงานถูกไหมฮะ ผมคิดว่า
หายากนะไม่ค่อยได้ขายหรอกพี่ส่วนใหญ่หมูนี่เขาเอารถเข้าสูงหมดแหละ
ครับเฮ้ยตึงมีครับเพราะว่าศูนย์บางทีมันแพง999อย่าถูกยังเปอร์อะ
ถูกดิพร้อมกองตัว
พบกองแท้เลยนะ
นะ
อือหือ
ค่ากองก็200กว่าพี่
ถูกต้องใช่เลยครับผม
ผมเคยไปซื้อมาคนเดียวนะฮะซื้อที่ศูนย์นั่นนะ
ครับ จะบอกไงว่าตอนนี้ของผมนี่ถือว่าถูกสุดละ แต่มันขาดการทำการตลาดแค่นั้นเอง
ไอ้ที่มันก็เริ่มนี่ขายมาเครื่องตัวนี้
ลิควิโมลี่ ถือว่าเป็นน้ำมันที่ดีนะฮะ ถือเป็นน้ำมันที่ดีทำจากทำในเยอรมัน เยอรมันครับ made in เยอรมันเลย
เพราะมันทำห้องเอาของตรงของแต่งอย่าง น้ำมันเครื่อง มาขาย
อุ๊ยดีจัง มีหยุดให้ด้วย ถึงร้านแล้ว ถึงร้านแล้ว พึงพอใจแค่ไหนครับ ใน Omega 909 ครับผม
โอเคครับดีครับ
ดีเลยนะครับ เตือนหน้า จะใส่อีกไหม เวลาทาน้ำมันเครื่อง
ใส่ดีพี่
แน่นอนนะครับบ่มีพลาดนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับที่แวะมาอุดหนุนกันวันนี้ครับ